สวัสดีครับแล้วผมนนเนี่ยเปเกเตอร์ได้ป่าว <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่เนินหมาถอ,อยครับ<อ>ผมกำลังพิสูจน์อะไรครับเนี่ยโอ้ยมาทำอะไรกันอยู่ทำงานที่ออฟฟิศก็ดีแล้วเปิดแอ,อ,อร์เย็นๆอยู่กร,รุงเทพก็ดีอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้ชันธรรมดานะโหชันแลวตะโกนว่าวิวส์ ช่องเขาไอ้เหี้ยยังไงครับพี่เบอกว่าเอือนง่ายมือใหม่ที่แรถ้าสมมติว่ากล้องเป็นปากนะเขาจะทำอย่างเงี้ยตบหน้าแม่แม่งเขาบแม่กูเหมือนแม่บรรเจ้าวะอะไรนะแม่บรรเจ้าแล้วพูดคำคมด้วยดิพูดคำคมด้วยดิพูดคำคมน้อกหัว เดี๋ยวพี่พี่ค่อยย่องเข้ามานะพี่นับเดี๋ยวผมนับให้เลยพร้อมสามสอง a c ิ่ิ่ยนยืนนิ่อสรสาม